สวัสดีค่ะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านนะคะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทนะคะทุกท่าน เขาขยายบึงศรีราชาด้วยนะคะ บ้านพื้นที่เยอะนะคะทุกท่านฟรีค่าโอนค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ตารางวานะคะ ขนาดของตัวบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถยนต์ได้ถึง สอง คันด้วยกันนะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านกรีนเนอรี่พาร์คนะคะ ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้นะคะ เจ้าของแถมมุ้งลวด ผ้าม่าน แถมแอร์ สาม ตัว แถมเตาแก๊สนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชน ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ใกล้ตลาดสด ใกล้เซเว่น ใกล้นิคมนะคะ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แหล่งอำนวยความสะดวกก็หลากหลาย มีเพื่อนบ้าน มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะคะ สามารถจัดแต่งสวนได้นะคะ ภายในก็ยังสวยสะอาดตาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านสอบถามรายละเอียด คลิกลิงก์ไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะโทรไปก็ได้นะคะ ผู้ขายยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ พร้อมอยู่พร้อมพักอาศัยนะคะทุกท่าน เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ท่านใดสนใจอยากเข้าไปรับชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าได้เลยนะคะทุกท่าน เข้าไปรับชมประกอบการตัดสินใจกันก่อนก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ